ครั้นจะกล่าวคุณพ่อคุณแม่เพียง 20-30 นาทีนะคงไม่ทั่วถึง เพราะว่าบุญคุณของพ่อของแม่นั้น ยากเหนือที่จะพรรณนาหาที่เปรียบไม่ได้ แต่คราวพรรณนาพอสังเขป เพราะให้หลานชายได้เข้าใจถึงนาค จะเอาแม่เอาพ่ออยู่บ่าซ้าย เอาพ่ออยู่บ่าขวา ให้พ่อกับแม่กินข้าวบนบ่าของนาค ขับถ่ายบนบ่าของนาค นาคก็ยังไม่ตอบแทนพระคุณพ่อคุณแม่ได้หมด หลังจากบวชเท่านั้นแล้วที่จะตอบแทนได้บ้าง แต่บวชไปแล้วจะต้องทำความดี ทำความดีในทางพุทธศาสนาตามระเบียบวินัย ของพระ บวช15 วัน ขอ ลุงขอไว้สัก3 ข้อ ข้อที่1ให้นาคมาวิน สวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นทุกวันเนอะได้ไหม มัวแต่โทรศัพท์คุยกับสิกาไม่ได้นะ <laughs> ข้อที่2หลังจากทำวัดเช้าเสร็จเขาตีระฆังเป้งเป้งเป้ง ให้นาคให้พระใหม่มาวินบิณฑบาตตอนเช้าทุกวันเนอะ ไม่ใช่ทักตีระฆังเป้งเป้งพระมาวินยังไม่ลุกเลยทำยังไงไปเข้าท่าเนอะ ข้อที่3หลังจากบิณฑบาตกลับมาแล้วฉันจังหารเช้าแล้ว ให้พระมาวิน กวดวิหารลานเจดีย์ วันไหนที่ลกลุงรังโต๊ะยักเหยื่อยักใหญ่ทุกวันเนอะ อยู่บ้านกวดวันสักทีไหม <laughs> เป็นพระใหม่จะต้องไปทำ3 ข้อนี่ให้ได้ ถ้าทำ3 ข้อนี้ได้นาคเอ้ยไม่มีใครนินทาดอก ญาติโยมคนไหนนินทามาบอกลุงเมืองเนอทำ3 ข้อนี้ได้ ถ้าไม่ทำ3 ข้อนี้ เขาจะนินทามาสู่พ่อสู่แม่ เอ้ยนาคมาวินบวชแล้วขี่คลานแท้ๆหนังสือก็ไม่อยากท่อง บิณฑบาตก็ลุกไม่ทันเขาสักที กวดวิหารลานเจดีย์ก็ไม่จับไม่กดสักที มาไรจะซึกเนาะเว้ย เขาว่าอย่างนี้เด้คนเฒ่า เขามาวัด 8 ค่ำ 15 ค่ำ เขาไม่เห็นพระท่องหนังสือ กวาดวิหารลานเจดีย์ กวาดใบไม้แกรกแกรก โยมย่าโยมยายก็วางตะกร้าหมากยกมือไหว้ ถ้ามาวัด 8 ค่ำ 15 ค่ำ เห็นพระมาวิน ดูแต่โทรศัพท์ คุยกระซิกกระซิกกระแสะกัน หัวเราะกันละอีก โยมก็ไม่กล้าวางตะกร้า วางยกมือไหว้ดอกนาคเอ้ย ดังนั้นบวชหน่อยวันทำให้ดีนะลูกเนอะ บาปกรรมมันมี บาปกรรมมันมี ย่าเอ้ย บุญก็มี ผมผ่า ก่อนจะผ่าก็สวดมนต์ บทไหนสวดได้ก็สวดไป นอนรอเขาจะผ่าก็สวดไป สวดไป บุญกุศลก็ช่วยดอกเด ฟื้นตอนไม่เข้าห้องไอซียูเลย ไม่เข้าห้องไอซียูถ้าเขาเลยฟื้นนะครับ บุญกุศลก็มี ดังนั้นนาค บวชเข้าไปแล้ว ขอให้บวชทั้งกายและทั้งใจ บวชด้วยความศรัทธาความเชื่อ ประสาทะความเลื่อมใสในพุทธศาสนา ขอให้ตั้งใจบวชเนอะ เอาตอนที่ 3 จะแกะบายศรีให้ฟัง